อันนี้ลูกสาวคนเล็กครับแต่ว่าตัวโต ลูกสาวคนเล็กนะครับ ลูกสาวคนเล็กแค่ตัวโตไปหน่อยเนาะ หนูแค่ enjoy eating เองป๊าป๊า ใช่ไหม หนูแค่ enjoy eating คนนี้ชื่อออนนี่ครับออนนี่ ออนนี่หรือว่าออนอ้วนชื่ออะไรเดียลูก เพราะตอนนี้หนูอ้วนตับเลย ออนอ้วนไหมออนอ้วน ออนอ้วน ออนอ้วนออนอ้วนดูพี่ๆเขาสิ เห็นพี่ๆไหมหนูเห็นตัวเองไหมลูกหนูสวยมากเลย ร่วงนะลูกออนอ้วน ออนอ้วน หนีไปแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะครับทุกท่าน ไม่ใช่เลยหรอกขอเดินไปเอาไม้กวาด ขอเดินไปเอาไม้กวาดสักแป๊บนะฮะ ก็คือต้องกวาดห้องเด็กๆไปด้วยนะครับ ทุกวันทุกเช้าเพราะว่า ทรายเต็มห้องไปหมด แล้วก็ขนก็คือ เต็มห้องมากๆมาแล้วครับ อ้อนๆหนูจะเล่นอะไรลูก หนูเล่นเชือกอีกแล้วเหรอ หนูชอบเล่นเชือก ของเล่นแพงๆไม่ต้องซื้อมานะฮะไม่เล่น ชอบเล่นอะไรแบบเล่นเชือก อะไรที่ซื้อมาแพงๆหลายร้อยหลายพันเนี่ยไม่เล่น เล่น cotton bud เล่นขี้หูตัวเอง ลูกสาวผมจะเป็นประมาณนี้นะ ชอบเล่นขี้หูตัวเอง เดี๋ยวนะ ทั้ง เล่นสักแป๊บก็เบื่อละ มันรีบหนีไปนอนข้างนอกครับเขาจะชอบหนีเรา เอาลวงแหละ โอ้ยกินไม่หมดด้วยวันนี้ให้เปียกไปกินไม่หมด แบบนึงนะเอ้ยทำไงวะเนี่ย ปัดไปทางซ้ายเพื่อปิดโอเค กล้อง สักครู่นะฮะ เดี๋ยวไปเอา คนเล็กให้คนโตมาก่อน คนโตวันนี้เหรอลูกมา เขาอยากเห็นคนสวยอะลูกทำไงอะเขาอยากเห็นคนสวยมันก็ต้องมาโชว์ตัวไง ใช่ไหม เขาอยากเห็นคนสวย ต้องมาโชว์ตัวหน่อยนะลูก คนสวยมาแล้วนะครับ มอลลี่คนสวยหนักเท่าไหร่ ไปหาคุณหมอมาล่าสุดมอลลี่หนัก3 กิโลนะครับ เลี้ยงมา1เกือบปีละ ขึ้นมาอยู่ 2-3 ขีด น้องทานเก่งไหม น้องไม่ค่อยทานครับ ส่วนคนนี้ก็ ทานเก่งเกินไปนะฮะก็คนนี้4 กิโลแล้ว คนนี้น้ำหนัก4 กิโลแล้ว คนนี้ก็คือกินเก่งมากแล้วก็ซนมากเปื้อนบ่อยมาก คนนู้นก็จะเป็นสายรักสวยรักงามนะครับ ส่วนคนนี้ก็เป็นสาย ลูกสาวกำนันนะฮะ แต่แก่นนิดนึงติดเล่น อันนี้ชอบนอนตักป๊าป๊า อันนี้ก็คือติดคนมากเขาจะตามคนติดแบบ ติดเป็นเงาเลย อันนี้ตูดหนูเปื้อนอีกแล้วอ่ะลูก หนูอื้อยังไงให้ตูดหนูเปื้อนได้เนี่ยลูก ขนก็เพิ่งไปตัดมาไม่ใช่หรอคะ ฮะ หนูเพิ่งไปตัด ขนมานะลูก ไปตัดเพิ่งไปตัดผมมาเองนะลูก แล้วเราก็ต้องมานั่งทำความสะอาดเขาทุกวันแบบนี้นะฮะ เพราะว่า ก้นเขาเปื้อนทุกวันเลย ใช่เช็ดตูดลูกทุกวันครับคนนี้ ส่วนคนนั้นไม่เคยต้องให้ดูแลอะไรขอแค่กินข้าวเถอะลูก คนนั้นเป็นคนไม่ค่อยกินข้าวเลยนะฮะ ฮะ ก็ตูดหนูเปื้อนหนูต้องทำความสะอาดให้ป้าปาเช็ดก้นเถอะลูก ของ น้องกินเม็ดยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรจำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับจากฟาร์ม ยี่ห้อเดิมที่น้องเคยกินเลย แต่ว่าเปียกน้องกินของเบลลอต้านะคะกินของเบลลอต้าอย่างเดียวเลยน้องบอกว่าเมื่อไหร่เบลลอต้าจะทำเปียกมาจะทำเม็ดมาให้น้องกิน ได้ยินเสียงกระดิ่งอยากไปเล่น อยากลุกไปเล่นละ น้องพันธุ์อะไรเหรอคะ ยังเช็ดไม่เสร็จเลย ดูแล้วจะถีบละถีบละ แตะแตะไม่เอาไม่เอาแล้ว เช็ดก่อนยังไม่สะอาดเลยลูก งอนพี่ว่างอนแล้ว อ้าว ตัวใหญ่แต่เสียงเล็กมากเลย ดูสิ ดูตัวน้องสิ ไม่ถีบป๊าป๊าสิลูก ขาเนี่ยเก็บไว้หดไว้ลูกไม่ร่วงหรอก ขอบคุณมากเลยครับ เป็นดาราหรือเปล่าคะหน้าคุ้นๆเป็นคนหน้าเหมือนครับ เป็นคนหน้าเหมือน แมวชื่อออนนี่ครับคนนี้ออนนี่ ชื่อเล่นชื่อออนอ้วนชื่อจริงชื่อออนนี่ ออนอ้วนออนอ้วนออนอ้วน สีผมสีอะไรจำไม่ได้เหมือนกันครับ ทำไมมองแบบปางั้นนะอ่อนอ้วน อ่อนอ้วนอ่อนอ้วนไม่ได้กินเก่งอ่อนอ้วนไม่ได้กินเก่งกินเก่งกินเก่งอ่อนอ้วน ไม่ให้ไปหรอกนะ ดูสิตัวก็คืออย่างนี้แล้วอ่ะ ขนนุ่มฟูมากคนนี้ น้องกี่โลคนนี้4 โลครับ หญิงครับ อ่อนอ้วนไปเด็กกินเก่งอ่อนอ้วนไปเด็กกินเก่งกินเก่งกินเก่งอ่อนอ้วน4 โลแล้วนะ พี่ๆหนู4 โลแล้วค่ะ อ่อนอ้วนเป็นเด็กกินเก่งอ่อนอ้วนเป็นเด็กกินเก่งกินเก่งกินเก่งอ่อนอ้วน Can you give me a cat? No. คนสวยเพราะกินเบลต้า ใช่ไหมต่อไป ใช่ครับแต่เขาก็จะอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะชอบดิ้น แต่ถ้าไปจับเขามาอุ้มใหม่เขาก็ยอม Good afternoon พี่จะดีๆชนล่วงชัวร์ เดินหลบเป็น ไม่เอาลูกตูดจะเหม็น ใช่ครับเป็นพันธุ์แล็กดอร์ครับผม แล็กดอร์ แต่พอซื้อมาแล้วนะครับเลี้ยงแล้วนะครับ แม่ก็คือไม่ยอมไปไหนเลยครับไม่เจอหน้าลูกเพราะว่าอยู่ในห้องแมวอย่างเดียวครับ วันๆไม่ทำอะไรมานั่งคุยกับแมวแม่ผม อันนี้กินเก่งมากครับมากถึงมากที่สุด ส่วนมอลลี่ก็คือ กินน้อยมากแล้วก็พยายามขุนเท่าไหร่ก็ ไม่ขึ้นเขาเป็น introvert มากๆครับแบบกลัวคนกลัวเสียงดังกลัวเครื่องดูดฝุ่นกลัวแบบกลัวทุกอย่างขี้กลัวแบบ สารพัดกลัว ส่วนออนนี่ก็คือไม่กลัวใครเลย เล่นกับทุกคนรับแขกทุกอย่าง คนสวย คนสวยลูก คนสวย คนสวยลูกจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บป๊าป๊าเร็ว จุ๊บจุ๊บเร็ว คนสวยจะนอนแล้วฮะ อย่ามายุ่งกับคนสวยคนสวยบอก อย่ามายุ่งกับคนสวยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพันนี้ ขนร่วงหนักมาก เพราะขนยิ่งขนยาวยิ่งเป็นก้อนใหญ่ ก็ต้องดูดฝุ่นเช้ากลางวันเย็นเลยครับ ไม่งั้นแบบ ไม่งั้นก็คือมันจะฟุ้ง ไม่งั้นเขาจะแบบฟุ้งแบบ ฟุ้งทั้งห้องอะเวลาเปิดพัดลมให้เขา แล้วก็อยู่ยากด้วยครับพันนี้ก็ คือ ผมรับมาตอนหน้าร้อนเนาะ ก็คือต้องติดแอร์ให้เขานะครับ เขาไม่สามารถที่จะอยู่อากาศปกติได้ ช่วงหน้าร้อนเขาร้อนมากเพราะว่าขนเขายาว ก็ห้องน้องก็มี ติดแอร์ ก็คือ พ่อมันออกไปถ่ายละครนะ แล้ว แอร์ใดๆก็ไม่มีหรอกแต่ส่วนลูกมันก็อยู่ในห้องแอร์ไปนะ กินอาหารจากเครื่องอัตโนมัติน้ำพุอัตโนมัติแล้วก็ ห้องน้ำอัตโนมัติก็คือชีวิตดีๆนะฮะลูกสาวผม ก็คือตอนนี้ยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยนะฮะ องค์หญิงเสด็จแล้วได้ยินเสียงเปิดประตูนะครับเขาอยากออกไปเลยข้างนอก แต่ก็คือ ไม่เคยให้เขาออกไปเลยข้างนอกเพราะว่า เดี๋ยวบ้านพัง แต่เข้ามาเล่นกับเขาแทนนะฮะ แต่น่าที่จะพาเขาออกไป ตอนนี้ก็คือ เรามาเก็บ คือเป็นห้องน้ำอัตโนมัติก็จริงนะแต่ว่าบางทีมันทรายเวลาเขาฉี่มันเป็นก้อนใหญ่มากแล้วแบบ มันเหนียวติด ก็ต้องคอยเก็บตลอดเวลานะฮะมีเวลาว่างก็ต้องเข้ามาทำ แล้วก็ คือสองคนใช้ห้องน้ำก็ เฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งวันประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ต้องเข้ามาเปลี่ยน ถังขยะในห้องน้ำนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็อันนี้ก็ต้องทำเองทุกอย่าง ทำเองทุกอย่างนะจ๊ะ ชีวิตพ่อแมว แป๊บนึงนะฮะ ก็ได้เปียก แมว พ่อบ้านใจกล้านะ พี่วามนเล่นไว้ได้เร็วมาก ขอบคุณครับผม คำชมทั้งนั้น แต่ว่าเป็นคนดีนะฮะ ชีวิตจริงติดบ้านนะฮะติดแมวนะฮะ อืม แป๊บนึงนะครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆระแวงเพลงหรือเปล่าเนี่ย บ่าวมนฆ่าพ่ออยู่หัวทำไม ไม่ฆ่าแล้วเมื่อไหร่จะได้ขึ้นครองบัลลังก์ล่ะครับ เปล่าได้ยินเสียงประตูน่าจะเป็น ผมว่าน้องน่าจะวิ่งไปชนประตูแหละ เมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงน้องวิ่งชนประตูแหละครับ หูแว่วไปเอง จะบอกว่าถ้าไลฟ์ตัดไปนะฮะคือ แบตหมดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าไลฟ์ตัดไปแปลว่าแบตหมด โอ้ย ขอบคุณพี่เกรซนะครับ ชาร์จแบตอยู่ข้างบนเลยครับ ปิ้วปิ้วปิ้ว ไปแล้วดีกว่านะฮะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วยังไงก็ต้องไปชาร์จด้วยเมื่อกี้มันเตือนแล้วว่าแบตต่ำกว่า 10% แล้วไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวว่างๆไว้จะมาไลฟ์ใหม่นะครับ บ๊ายบาย